ในอดีตทางตอนกลางของเวียดนามเคยมีอาณาจักรโบราณชื่อจามปาที่รุ่งเรืองไม่แพ้ของหรือเวียด หนึ่งในกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดกลับมีจุดจบที่ยังคงเป็นปริศนา ปีคศหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง จักรวรรดิไดเวียดส่งกองทัพบุกจามปาเมืองหลวงวิยอถูกทำลายและพระเจ้าจามปาถูกจับ แต่ไม่มีใครบอกได้ว่าเขาถูกประหารถูกเนรเทศหรือหลบหนีไปได้ บางตำนานเวียดนามบอกว่าเขาหนีออกไปตั้งอาณาจักรใหม่ในดินแดนลึกลับทางใต้ พระเจ้าจามปากษัตริย์ผู้หายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์แต่ไม่เคยหายไปจากตำนาน